ไปใช่แบบใดเนี่ยตื้อตื้อตื้อ
มาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ Saipey กลับมาบ้านนอกนะคะ วันนี้จะมากินตำป่านะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้คุณแม่นะคะ แม่สวัสดีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> คุณแม่นะคะไม่ต้องตกใจนะคะหน้าเหมือนกันนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
<laughs> แล้วก็อันนี้น้องนะคะเอาเข้ามากล้องแล้วขยับมาเลยวันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ
มากินข้าวด้วย <laughs> โอเคมาค่ะ
หลานสาวค่ะหลานสาว
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มกินเลยนะคะ วันนี้ Saipey สั่งตำป่าถาดใหญ่มานะคะทุกคน เยอะมากนะคะ น่าจะเผ็ดน่าดูนะคะ ทุกคนแล้วก็มีผัก แตงกวาค่ะฝีมือยายทินหัน มาค่ะ ทุกคนมาเริ่มกินกันเลยอะไหนนั่งกินแล้ว
อ่า
เนี่ยข้าวเหนียว ปึ๊บนี่ข้าวเหนียวเรานะคะ ไปนี่แหละ ซอยเลยจ้า
อร่อยไหม ยัง
<laughs> ไม่ได้ง่ายหรอกไงเจน ไม่ได้ง่ายดอก <laughs>
น้ำหนักยายเหมียว50ของคุณแอก็50
อืมแล้วกัน เผ็ดเหรอวะ ไม่ได้บอกกันนะว่าเผ็ด
ให้ปานไหน
นี่หอยเชอรี่นะทุกคน
แต่เคยกินแล้ว
ของโปรดเลย
ของโปรดแล้วคือกัน
เมื่อนี่50 บาทได้นี่ถาดบักใหญ่เลยเนี่ย พันในกรุงเทพนี่ถาดบักใหญ่นี่เป็นร้อยเลย
ใช่ค่ะแบบนั้น
แซ่บนะคะพี่น้องแซ่บอยู่
กินมันก็ยังแซ่บได้ไหม
แซ่บค่ะแซ่บ
ไม่ต้องอายกล้องดอก ซ้ำมาเห็นหน้าเจ้าของ เมื่อเช้าใส่ไปสวนกับยายนะคะ ไปถ่ายคลิปมา เดี๋ยว แต่ถ้าไปทุ่งนาอีกจะไปลงคลิปนะคะ เพราะว่าที่บ้านสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี ต้องไปลงที่ทุ่งนา อร่อยไหม หอน
ขออนุญาตใส่มือพี่น้องค่ะแซ่บ
ฮะ
อืม
เอื้อยมื้อนี้เอื้อยต้องไปไสต่อ
ไม่ได้ไปใส่
แต่อยู่บ้านซื่อซื่อเนี่ย แต่เอื้อยบอกว่าสิไปหลายหม้องไง
ฮ้อนแดด
ก็เลยบ่ไป
เลี้ยงหอยเชอรี่ขายทำไมมึงแม่หอยเชอรี่มันแพงไหม
ให้ไป
เนาะ แตงเก็บมาจากทุ่งนาเมื่อเช้านะ กรอบมาก
ปลอดสารพิษอะพี่น้องไม่ได้ฉีดยา
ถ้าฉีดยานี่เรากินบ่ได้เดะ
หืม
ถ้าฉีดยาเรากินบ่ได้
อืม
เผ็ดบ่แม่ บักพริกยายงามงาม
หืม
ดกคักพริก
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งกินเด้อพี่น้องมันแซ่บ บ่ได้เอาอั่น ขาตั้งกล้องมาก็เลยได้มุมต่ำ เออแปลบ่เป็นก็บ่ได้แวะซื้อเนาะ บ่ได้แวะซื้อขาตั้งโทรศัพท์ ลูกลืมเอามาบ่ได้ตั้งกล้องเวลาถ่ายคลิป
อืม อืม
เวลาไปถ่ายอยู่นามัน ปวดแขน
ของหล้ามันหักแล้ว ของแม่ดาวเสีย
อืม
นิดเดียว
อยู่บ้านนอกฮ้อนฮ้อนเด้อ บ่แม่น38องศาบ่บุ ฮ้อนคัก เหงื่อแตกเหงื่อแตก
พี่พี่ก็ฮ้อนและต้องเปิดหน้าต่าง ยามกลางคืน
กินแล้วแล้วสิไปนอน พักผ่อน
นอนอยู่ไส
นอนอยู่ไหนล่ะ นอนนำบ่
นอน
แล้วเราก็ตื่นๆเหมือนขึ้น
<laughs> ยายเรียนเดะน่ะ
อืม
มาเล่นกับยาย
อืม ทั้งวันนะ ไปไสแม่อย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกเด้อ เวลาไปไสนะ บอกกับผู้ใดก็ต้องให้หาไปจมูก ให้ไปเถาะ
ผู้ใด
แม่มันลาเวลาไปไสน่ะ ทั้งมักเที่ยวดีเจ้า ใส่ผ้าปิดจมูกตลอด
อัดคลิปฮอด12เลย มันเผ็ดคักบ่
<laughs> กินเผ็ดไรก็ให้
แต่หมู่หลายังน้ำตาออกเลยนะ บักพริกหน่วยเดียวยังเผ็ดอยู่
ทั้งเผ็ดทั้งกินเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าไปอัดคลิปอยู่บ้านแม่ อัดคลิปแมวหน่อย
แต่เห็นแล้ว ตอนลาไปเอาข้าว กับอีพ่อ นอนแกนิน
เอ้ยยังก็เอ้ยนิ่นเด้
ยายนิน
ยายเย็น
โอ้
<laughs>
นึกว่ามันเอิ้นเอ้ยนิ่น
ได้ยังไงลูก40กว่าแล้ว
ฮอด13แล้ว
อิ่มปะ
อิ่ม จะอยากกินน้ำก่อน
กินแล้วไปล้างมือเด้อ จังบ่แสบ มืออยู่กองหน้าบ้านนี่แหม ฮะ เผ็ด โอ้ตาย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 ขาซา เผ็ดกระเซ้าเด้อคนเผ็ด
แซ่บทั้งเผ็ด
ทิชชู่อยู่บ่ได้เอามาในกระเป๋าลูก
เดี๋ยวแมวมา
ทิชชู่อยู่อันนอกกระเป๋าลูกอ่ะ ขอบคุณค่ะ
มา10 โมงแล้วยังบ่อิ่มอยู่
นั่งค้างเลย แม่หูฟังในหูแม่เนี่ย หูฟังมันเก็บเสียงนะรู้เปล่า
กินต่ออยู่ แกง เค็ม
เผ็ด ทุกคนคะวันนี้ก็กินอิ่มกันแล้วนะคะ ทุกคน เหลือแต่พริก
เหลือลูกชิ้นนำ
หมดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ สายเปย์แล้วก็แม่แล้วก็น้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทุกคนบ๊ายบาย
ก็มันหิวติเลย